ชวราชัยกับกุศกรน้อยสิทธิเพชรอุบล ยอดไอแอดแห่งยุคครับส่วนคู่เอกนั้นเมืองสี่พุ่มพันม่วงเจอกับปวริศเสถียรยืนยงครับอดีตแชมป์มวยปูนเสือครับ รถเหล็กเจ้าทะเลทองครับกับต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ชิงเข้ารอบครับยังไม่เคยแพ้ใครทั้งคู่ แล้วก็ยกเพชรเพชรเกษมกับพรายชุมพลชุมพรรังนกอันนี้ก็ชิงลุ้นกันอีกรอบ
ก็มีทั้งมวยรอบ มวยทั้ง
ชิงแชมป์
คู่ชิงแชมป์นะครับอาทิตย์หน้าเหมือนกับอาทิตย์นี้ติดตามชมครับยกสุดท้าย คู่เอกอาทิตย์นี้ ต้องไล่หนักนะครับวันฉลอง การโดนนับ ดูครับโหมเต็มเหนียว ผู้ท้าชิง
โอ้โหแกแรงดีจริงๆครับเอาครับ ไล่มาแล้วครับด้าน เสียบเจอข่าว หมุนเด้งข่าว โอ้โหความพยายามสูงจริงๆครับโดนอีกแล้วครับ อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน เดี๋ยวมาลุยกันใหม่ โอ้มวยเล็กครับแต่ว่าชกกันได้สนุกนี่ครับหมัด 1-2 แข้งติด
ความพยายามสูงมาก
อ้าวรวบครับรวบล็อกล็อก อ้าวแยกครับแยกแยกแยกอีกแล้วครับแยกอีกแล้วครับรัดกันแน่นตีกันไม่ได้
โอ้โดนศอกนับเหมือนกันโอ้โห ถูกศอกครับจอมโหด ได้นับยกห้าวันฉลองเอาแล้วครับคนละนับ ได้ไปคนละนับครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูสิครับ ทำยังไงแล้วครับที่นี้โอ้โห ฟังเสียงดูกันแล้วกันครับฟังเสียงดูก็แล้วกันครับ
โอ้ได้คนละนับครับแต่ว่า
โอ้โห คนละนับครับ โอ้โหดูครับไม่เอาเลยครับนักมวย ถือว่าผลงานนั้นถึงที่สุดแล้วครับดูครับ วันฉลองก็พอใจแล้วนะครับเพราะว่าการที่มาได้นับในยกสุดท้ายก็ถือว่าผลงาน ตัวเองพอใจแล้วครับกองเชียร์พอใจ
ครับ โอ้โหก็ต้องมองในภาพรวมกับมวยคู่นี้ว่าตั้งแต่ยกที่1ยกที่2ยกที่3ยกที่4แล้วก็มาถึงยกสุดท้ายเป็นอย่างไร
ดูครับต้องดูครับว่าคะแนนจะออกมาอย่างไรครับ
เพราะว่าคะแนนที่กรรมการให้นั้นให้กันชนิดที่ ให้เป็นยกครับ
คือมีทั้ง ได้และไม่ได้ครับโอ้โหมองอย่างไรดีครับอย่างนี้
ก็คาดหมายกันไม่รู้แล้วครับเดี๋ยวอดใจรอครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นักมวยนั้นยืนห่างกันเกิน3 เมตรครับ
ครับก็ต้องลุ้นกันถึงการประกาศคะแนนเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โหกลายเป็นคู่ที่แฟนมวยครับลุกไปไหนไม่ได้ครับ จะต้องรอจนประกาศผลคะแนนเสร็จ
โอ้ ไม่แล้วจังหวะที่ วันฉลองสับศอกจอมโหดนั้นก็เหมาะเหม็งจริงๆครับจังหวะที่จอมโหดต่อยฮุกขวาวันฉลองก็ ถือว่าสุดยอดเอาละครับ
โอ้
เก่งเก่งเจอเก่งครับ
ก็ถือว่าในรอบหลายปีครับที่เราได้เห็นมวยที่ชกกันแบบนี้ครับ